สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วราวุธ ย้ำ เคลียร์ปมชาดา ณัฐวุฒิจบแล้ว อ้างบางคนนั่งประชุมนาน มีความเหนื่อยล้า ทำให้เกิดอาการหงุดหงิด คุย จบ แยกย้ายกันไป 3 มิถุนายน 2565 นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนา ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ระหว่างนายชาดาไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าภูมิใจไทย สส.อุทัยธานี ตบหน้านายณัฐวุฒิ ประเสริฐสุวรรณ สส.สุพรรณบุรี พรรคชาติไทยพัฒนาในสภาว่า เหตุการณ์เมื่อคืนวันที่ 2 มิถุนายน เป็นสีสันระหว่างการประชุมสภา เมื่อมีการประชุมโดยใช้ระยะเวลานาน สมาชิกบางคนอาจรอนาน มีความเหนื่อยล้า ทำให้เกิดอาการหงุดหงิด เป็นเรื่องปกติ แต่ก็ต้องขอเรียนว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนต่างเป็นพี่น้องกัน นายชาดาเองก็เคยอยู่พรรคชาติไทยมาในอดีตกับนายณัฐวุฒิมีความคุ้นเคยกัน มีความเข้าใจผิดกันบ้างนิดหน่อย กระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติ และที่สำคัญเมื่อจบก็แยกย้ายกันไป ไม่ได้มีติดใจอะไรกันผมเองได้คุยกับทั้งพี่ณัฐวุฒิและพี่ชาดาตอนอยู่ในห้องประชุม ก็คงมีอาการหงุดหงิดกันทั้งคู่ เมื่อมีการขึ้นเสียงบ้างอะไรบ้าง แต่จบแล้วก็เลิกรากันไป ไม่มีอะไร และพูดคุยกับหัวหน้าอนุทินแล้ว ทุกอย่างปกติดี ไม่ได้มีอะไร เหมือนปกติทุกอย่าง ไม่ได้มีอะไรเลย มันก็แค่เหตุการณ์หนึ่งเท่านั้น ไม่ได้จะนำไปสู่ความมีปัญหาเรื่องการเมือง ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่ระบุว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน นายวราวุธกล่าวว่าตนอยู่บนบัลลังก์แต่เท่าที่ทราบมาคือไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น ส่วนการที่คนไปรุมกันเยอะนั้นก็คล้ายกับว่าไปกันกันเอาไว้ เวลามีอะไรจะได้แยกย้ายกันออกมา อะไรทำนองนี้ เพราะกลัวว่าหากอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่ จึงเข้าไปแยกย้ายห้ามปรามกันเท่านั้น ไม่ได้มีอะไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ